สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมพระท่ากระดานกันนะครับอันนี้เป็นการนำพิมพ์พระท่ากระดานมาจัดทำขึ้นใหม่นะครับ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะครับ ที่ออกที่วัดพรหมกิติยารามนะครับโดยมีพระครูสิริกาญจนวัฒน์นะครับ กาญจนบุรีนะครับจัดสร้างขึ้นนะครับเป็นที่ระลึกในงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดวังลานนะครับวัดพรหมกิติยารามนะครับตำบลหนองหญ้าอำเภอเมือง กาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆ ก็จะแกะออกมาพิมพ์แบบนี้นะครับเป็นพระท่ากระดานเลยนะ พระท่ากระดานของกาญจนบุรีเนี่ยถือว่าเป็นพระยอดนิยมมาตั้งแต่สมัย โบราณเลยนะครับ เรียกกันว่า ยอดขุนพล เกตบิดนะครับตาแดงแห่งลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ เนื่องจากพระที่เป็นพระกุจริงๆเนี่ยเกศท่านจะยาวนะครับแล้วก็พออยู่ในกุนานๆทับกันนะทำให้เกศที่ยาวเนี่ยเกิดการบิดนะครับก็เลยกลายเป็นเรียกว่าเกศบิดนะครับแล้วก็เนื่องจากสร้างจากเนื้อชินนะครับ พออยู่ในกุนานๆเนี่ยจะเกิดสนิมแดงนะครับดวงตาที่เป็นลักษณะนูนๆเนี่ยก็จะขึ้นสนิมสีแดงนะครับก็เลยเป็นเกศบิดตาแดงนะครับแห่งลุ่มน้ำแม่กลองเป็นยอดขุนพลนะครับ คนโบราณเนี่ยนิยมพระที่เป็นสายเหนียวนะครับเพราะว่าพุทธคุณด้านนี้เด่นชัดแล้วก็ เข้าถึงได้ง่ายกว่าเมตตามหานิยมค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยนิยมพระท่ากระดานนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าอยู่ว่านะครับ มี ท่านท่านหนึ่งนะครับเช่าพระท่ากระดานไปนะครับ แล้วก็จะนำมาให้หลวงปู่หมุนที่วัดเขาแดงที่พัทลุงเนี่ยปลุกเสกเพิ่มนะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะนำพระเข้าร่วมพิธีเนี่ย เกิดฝันนะครับฝันว่าหลวงปู่หมุนไปบอกท่านนะครับว่า อย่าเอาพระท่ากระดานมาปลุกเสกนะเพราะว่าจะทำให้ไปปิดกั้นกระแสจิตของท่านที่จะปลุกเสกวัตถุมงคลชิ้นอื่นๆที่ปลุกเสกใหม่นะครับทำให้ปลุกเสกเข้าไปในตัววัตถุมงคลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยมีตำนานนี้เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับพระท่ากระดานแล้วก็กับพัทลุงด้วยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูองค์นี้นะครับที่จัดสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ล้อพิมพ์พระท่ากระดานซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ก็จะดีไซน์ออกมาเป็นพระปางมารวิชัยอย่างเงี้ยนะครับนั่งอยู่บนฐานเขียงหรือว่า ฐานสำเภานะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นศิลปะของอู่ทองนะ เกศก็จะบิดล้อพิมพ์ของพระกระดานที่อยู่ในกู่แล้วเกิดการเกศบิดขึ้นมาด้วยนะครับลงกล้องกันเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นเนื้อชินตะกั่วแบบนี้นะครับนี่นะดีไซน์มาให้เกศบิดนะ เห็นไหมครับจะมีความเป็น ขึ้นสนิมแดงๆเล็กๆเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหม ความเป็นสนิมออกซิเดชันของเนื้อชินตะกั่วเขาจะเป็นแดงๆแบบนี้นะถ้าขึ้นทั้งองค์ก็จะแดงไปหมดนะครับเหมือนที่บอกก็เลยเรียกว่า ยอดขุนพลตาแดงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตะกั่ว ขึ้นออกซิเดชันสนิมแดงมาที่ดวงตาเนี่ยตาก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับเกศก็จะบิดแบบนี้นะครับก็กลายเป็นยอดขุนพลตาแดงเกศบิดนะฮะ เนี่ยครับไล่ลงมานะนี่องค์นี้เป็นองค์ใหม่นะครับแต่ก็จะสร้างออกที่วัดที่กาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพระท่ากระดานนะ เนี่ยนะครับ หูก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหมตามซอกเนี่ยเริ่มมีสนิม สีแดงๆนะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมย่อลงไปนิดนึงดีกว่านะ เนี่ยนะครับ สังฆาติก็จะพาดลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็มาอยู่กลางอกนะ ไล่ลงมานะครับ รู้สึกว่าท่านไหนที่เป็นพระกุจริงๆเนี่ยสังฆติจะยาวมาจนถึง มือขององค์พระเลยนะครับเนี่ยดูในซอกแขนนะครับเพื่อน ซอกแขนนี้นะครับจะเห็นเริ่มมีสนิมขึ้นเหมือนกันองค์นี้ก็น่าจะ มีอายุหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับนะผมได้มาแบบไม่มีกล่องนะ เห็นไหมครับมีเริ่มมีสนิมเนื้อก็จะเป็นแบบ เนี่ยนะครับ เกล็ดๆเล็กๆเล็กๆนะครับพุนๆ เนี่ยนะครับ มือก็จะอยู่ในท่าปางมารวิชัยนะครับเห็นไหมแล้วก็นั่งอยู่บนฐานเขียงนะครับอย่างเงี้ยหรือว่าฐานสำเภานะครับ นี่นะครับเห็นมีสนิม สีแดงนะครับขนาดพระรุ่นใหม่ๆยังขึ้นเลยนะครับ แล้วรุ่นที่อยู่ในกรุจะขึ้นขนาดไหนนะครับเห็นไหมครับ นี่นะ เกศบิดนะครับเกศบิดเพราะเกศยาวนะ ยอดขุนพล เกศบิดตาแดงแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะครับ ชื่อของท่านนะ เดี๋ยวดูด้านหลังสักนิดนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับอันนี้เป็นล้อพิมพ์นะเพื่อนๆไม่ใช่พระกุแท้ๆนะ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าน่าใช้อยู่เหมือนกันนะ เป็นการ เอาพิมพ์มาทำซ้ำที่ก็ค่อนข้างสวยนะโอเคครับเดี๋ยวเรามา ขยายด้วยตัวกล้องก็แล้วกันนะครับ นี่นะ ประมาณนี้ ผมลืมดูขอบตัดเดี๋ยวดูด้านซ้ายก่อนนะครับ อันนี้เหมือนเป็นการปั๊มขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนๆเห็นนะครับเห็นไหมมีรอย คูดๆนะเห็นไหมครับสนิมแดง ขนาดรุ่นใหม่ยังขึ้นเลยนะครับเนี่ยนะครับ เป็นสนิมของพระเนื้อชินตะกั่วเลยนะ นี่นะครับ นี่นะครับรอยคูดด้านข้าง นี่นะเห็นไหม ก็มีสนิมแดงดูขวามือนะครับ มีขวามือก็ขึ้นเหมือนกันนิดนึงนะ นี่นะครับร่องรอยด้านข้างก็จะประมาณนี้สำหรับรุ่นนี้นะ เนี่ยนะครับส่วนใต้ฐานก็ จะเห็นเป็นเริ่มเป็นสนิมแดงแล้วเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีรอยตัด ที่ฐานนะครับเนี่ย โอเคซูมนะครับ นี่นะครับ ก็เลียนแบบพิมพ์ออกมาแล้วก็ทำออกมาได้งานค่อนข้างสวยเลยนะครับขนาดก็กำลังพอดีน่าใช้เลยนะ ถ้าเจอก็ลองมาใช้แทนพระกุซึ่งมีมูลค่าสูงๆได้นะครับ นี่ก็เป็นพระท่ากระดานที่ลอกพิมพ์ออกมาได้สวยรุ่นหนึ่งของเมืองกาญจนบุรีเลยนะครับ ยอดขุนพล เกตบิดตาแดงนะครับ แห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆครับสำหรับเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงพระท่ากระดานนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ